ไปห้องน้ำปะ
ไปทำอะไรอ่ะ อืม
แก อย่าไปเลยแกเชื่อใจ
เอ้ยฟ้า อย่ายุ่งได้ไหม
อะไรเกอร์ก็เพื่อนกูก็เป็นห่วงไหม
ก็แค่ไปเข้าห้องน้ำเอง
เออไปห้องน้ำแป๊บเดียวเองแก
แกอย่าไปเลย
งั้นฉันไปก่อนนะ
แก
เออลองไปแป๊บเดียวไม่ไปนานหรอก
อย่าไปเลยมิ้น อนาคตแกล่ะ ฮัลโหลมิ้นแกอยู่ไหนวะแกไปนานแล้วนะเว้ย แกทิ้งความฝันแกเหรอวะ พ่อแม่ก็ยังรอแกอยู่อ่ะ
ชีวิตอาจไม่ง่าย แต่ทุกคนมีทางเดินที่สวยงาม อย่าให้ความหลงชั่วคราวพาเราออกนอกเส้นทาง กอดฝันเอาไว้ แล้วใช้หัวใจเป็นเข็มทิศ เพราะทางเดินที่มั่นคงไม่เคยทำลายอนาคตของใคร เราทุกคนมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิต อย่าปล่อยให้สิ่งไม่ดีพรากความฝันเหล่านั้นไป จงเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้เวลากับสิ่งดีๆ และเดินตามความฝันอย่างมั่นคง Hug Your Dream Light Up Your Life กอดฝันจุดพลังชีวิต